น้องต้องอิ่ม น้องต้องรอด น้องต้องไม่สูญพันธุ์ศรัทธาเคลื่อนภูผา โครงการปล่อยวัวแดง Super Dream Team มวลชนจิตอาสาอนุรักษ์วัวแดง วันที่ 3 มีนาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายเสรีนาคบุญหัวหน้าศูนย์ศึกษาธรรมชาติสัตว์ป่าเขาน้ำพุ หัวหน้าโครงการปล่อยวัวแดงคืนสู่ธรรมชาติ สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้นำภาพวัวแดงมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คเสรีนาคบุญ พร้อมกับเขียนบทความเรื่องราวในอดีตเอาไว้อย่างน่าสนใจว่า ปี 2552 หรือเมื่อประมาณ 14 ปีที่ผ่านมา ผู้บังคับบัญชามอบหมายให้ผมมาอยู่ที่นี่ เพื่อมาแก้ปัญหาการเลี้ยงดูวัวแดง ที่อยู่ในคอกเลี้ยงของศูนย์เขาน้ำพุจังหวัดกาญจนบุรี คงเพราะผมเป็นคนลูกหม้อสัตว์ป่า เจ้านายจึงเชื่อใจว่าจะทำได้ วันแรกที่ผมเห็นน้องวัวแดงตัวนี้รู้สึกสงสารมาก น้องในคอกส่วนใหญ่มีสภาพผอมโซ เหตุเพราะการกินอยู่แบบอดบ้างอิ่มบ้าง ซึ่งก็มีเหตุผลอีกนั่นแหละคือว่า สมัยนั้นไม่มีงบประมาณค่าอาหารเลย เจ้าหน้าที่ที่นี่คงอึดอัดกับภาระที่ต้องแบกรับ ไม่น้อยทีเดียว ทุกๆวันต้องใช้รถบรรทุกเก่าๆเติมน้ำมัน แล้วก็ขับตระเวนไปตัดพืชอาหารใกล้บ้างไกลบ้าง ได้มากบ้างน้อยบ้าง เคยเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนถึงขั้นเจ้าหน้าที่เสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัสหลายคน บางคนกระดูกยังต้องดามเหล็กมาถึงปัจจุบัน ผมนี่สงสารและเห็นใจทั้งน้องวัวแดง และเจ้าหน้าที่ ผมลงมือแก้ปัญหาทันที เริ่มจากเปลี่ยนความรู้สึกของเจ้าหน้าที่ให้รักน้องเหมือนสมาชิกในครอบครัว และปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงใหม่เกือบทั้งหมด และปัญหาก็ได้รับการแก้ไขเรียบร้อย ตั้งแต่ปี 2553 น้องทุกตัวกลับมาสมบูรณ์แข็งแรงตามที่ควรจะเป็น เจ้าหน้าที่ไม่ต้องตระเวนไปตัดพืชอาหารเหมือนก่อน เรามีเวลาพัฒนาหน่วยงานและสร้างสรรค์งานใหม่ๆมากขึ้น ผมควรจะขอย้ายกลับบ้านได้แล้ว แต่ด้วยความเป็นคนสัตว์ป่า จึงเข้าไปสำรวจเพื่อจะได้รู้ว่ามีวัวแดงเหลืออยู่ในพื้นที่อีกหรือไม่ รวมทั้งสอบถามข้อมูลเชิงลึกจากคนรุ่นเก่า รุ่นใหม่ และนักวิจัย แล้วก็ได้ข้อมูลที่น่าตกใจว่า น้องวัวแดงสูญพันธุ์ไปจากพื้นที่นี้นานมากแล้ว นั่นจึงนำมาสู่ความตั้งใจใหม่ว่า เราจะต้องส่งน้องกลับป่าเพื่อฟื้นฟูประชากรน้องให้กลับมาโลดแล่นในป่าผืนนี้ได้ดังอดีต และเราก็เริ่มลงมือทำ ทำและทำ จนเกิดภาคีเครือข่ายทั้ง Super Dream Team และมวลชนจิตอาสาอนุรักษ์วัวแดง น้องเหนี่ยวนำให้ผมมาอยู่ที่นี่ ร่วมสุขร่วมทุกข์กับเจ้าหน้าที่ที่นี่ น้องเหนี่ยวนำให้เกิด Super Dream Team น้องเหนี่ยวนำให้เกิดมวลชนจิตอาสาอนุรักษ์วัวแดง น้องคือศูนย์รวมใจของคนจิตอาสาทุกคน นับจากวันโน้นมาถึงวันนี้ ผมว่าพวกเราเดินทางมาได้ไกลมากครับ และน้องวัวแดงจะเหนี่ยวนำเราให้ก้าวเดินต่อไปแน่นอน เดินไปด้วยกันนะครับพี่น้อง #ศรัทธาเคลื่อนภูผา #โครงการปล่อยวัวแดง #Super Dream Team #มวลชนจิตอาสาอนุรักษ์วัวแดง